Buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
พวกเราตั้งใจนะคะ กล่าวนะโมสามจบพร้อมกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กล่าวคำถวายผ้าไตรพร้อมบริวารนะคะ กล่าวตาม Imāni mayaṃ bhante ticīvarāni saṅghadānāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni ticīvarāni saṅghadānāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร พร้อมจตุปัจจัย ทำบุญวัดในเทศกาลกฐิน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ ผ้าไตรจีวร พร้อมจตุปัจจัย ทำบุญวัดในเทศกาลกฐิน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุนะคะ ต่อไปพ พวกเราร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ พร้อมพุทโธหนึ่ง พุทโธสอง พุทโธสาม สาธุ พุทโธหนึ่ง พุทโธสอง พุทโธสาม สาธุ พุทโธหนึ่ง พุทโธสอง พุทโธสาม สาธุ พุทโธหนึ่ง พุทโธสอง พุทโธสาม สาธุ
ขอ โอกาสคณะสงฆ์ มี ท่านพระมหาเทวฤทธิ์ จันทเมธีผู้ที่เป็นประธาน ขอเจริญพรคุณแม่ชีณัชยาเปี่ยมสกุล และ คณะแม่ชีทุกๆท่าน วันนี้ได้มีโอกาส เป็นมหามงคล ที่ได้นิมนต์ เจ้าอาวาสหัวหน้าที่พักสงฆ์ ที่เป็น เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ในเขตอำเภอสนามชัยเขตทุกวัดทุกอาราม ได้มารับเครื่องไทยธรรม เพื่อว่า จะได้ มีส่วนร่วม ในทางพระพุทธศาสนา ที่อาตมามองเห็นในธรรมสภาแห่งนี้ ก็ให้นึกคิดเห็นในครั้งพุทธกาลไม่ได้ ในบูรพ กษัตริย์ทั้งหลาย ที่ได้นิมนต์ พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ในสมัยนู้น ไปรับภัตกิจ ถวายเครื่องไทยธรรม500 รูป1,000 รูป แล้วแต่กาลเวลาแต่บัดนี้ ล่วงมาแล้ว 2,000 กว่าปีมาแล้วก็ยังมีคณะ อุบาสกอุบาสิกาผู้ที่เป็นทายาทหน่อเนื้อ ของพระพุทธศาสนานั้นได้จำรง คงไว้ซึ่งความดีความมีศรัทธา ต่อพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนานั้น หลวงพี่หลวงพ่อนั้นครูบาอาจารย์นั้นเปรียบเสมือนยอด เปรียบเสมือนยอดที่สูง แต่ว่ายอดที่สูงนั้นจะมั่นคงได้ ก็ต้องมีฐาน มีฐานรองที่ดี มีฐานรองที่มั่นคง ของสูงของที่เด่นตะการอยู่ข้างบนนั้นถึงจะ ตั้งอยู่ได้นาน ฐานที่มั่นคงนั้น ก็เปรียบเสมือนอุบาสกอุบาสิกา ทุกท่านที่ได้บำรุงคงไว้ซึ่งพระ ความดี มีการให้ทานเช่นวันนี้ มีการรักษาศีล มีการเจริญภาวนา ถ้าศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกามั่นคงในทานในศีลในภาวนาแล้ว พระพุทธศาสนานั้นของสูงนั้นของที่เป็น น่ากราบไหว้น่าบูชานั้นเป็นหน่อเนื้อของพระพุทธศาสนานั้นก็จะดำรงคงไว้ ดำรงคงอยู่ไป ตราบเท่าชั่วกาล เพราะฉะนั้นวันนี้ ใน ศูนย์วิปัสสนาโพธิวนานั้นได้มีศรัทธา ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์หลายวัดหลายอาราม ดังอาตมาภาพที่ดูในบัญชีนั้นมีอยู่ 69 วัด นี้เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา เป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจ เป็นหน้าสิ่งที่ทุกคนทุก ชีวิตนั้นปรารถนา แต่ว่าหาโอกาสจะทำแบบนี้นั้นได้ยาก แต่ว่าวันนี้เองนั้นไม่ยากเลยสำหรับศูนย์วิปัสสนามูลนิธิโพธิวนาในวันนี้ ดังอาตมาภาพ ก็ขอในเป็นตัวแทน ในคณะสงฆ์อำเภอสนามชัย ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย อานิสัยบุญญาเขต กับทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มหิทธิเบศในโขงเขตจักรวาล จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวปัจจัย ให้คณะญาติโยมทั้งหลายที่นั่ง อยู่ในธรรมสภาแห่งนี้ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ สมดังมโนรสทุกประการเทอญ
ยินหนอ ค่ะก็ขอกราบโมทนาบุญกับพระเถรานุเถระทุกองค์ทุกรูปที่มีเมตตา กรุณาเกื้อกูลสงเคราะห์ อนุเคราะห์ มุทิตา ในฐานะที่มูลนิธิโพธิวนาพร้อมญาติโยมมีจิตศรัทธาเจตนา ปรารถนาจะได้ถวายเครื่องไทยธรรม ในวันนี้ ขอบคุณที่เมตตามุทิตากับ บ้านหลังนี้ หากมีสิ่งใด ที่ผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขอขมาลาโทษเพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เพิ่งจัดนะเจ้าคะ ก็ขอกราบโมทนาสาธุการกับทุกๆองค์ ไว้ณที่นี้ด้วยเจ้าค่ะ